สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับแอดก็ใกล้แล้วจ้าที่จะหายหวัดแล้วนะจ๊ะดีใจมากๆที่วันนี้แอดจะได้มารายงานข่าวน้องลิซ่านะจ๊ะประมาณ 2-3 ข่าว 2-3 แบรนด์ที่มีความเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าล่าสุด มาฝากกันด้วยว่าแต่จะมีแบรนด์อะไรกันบ้างนั้น ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ตามแอดกันมาเลยจ้าอ่ะเริ่มจากอันแรกกันเลยนะครับ เมื่อทางแบรนด์ที่ชื่อว่า Officine Universelle Brewery นะจ๊ะจากฝรั่งเศสของเรานั่นเองนะจ๊ะที่น้องลิซ่าของเรานะไปเที่ยวมาก่อนหน้านู้นเลยนะ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ผิดใช่ไหมตอนที่น้องลิซ่าถ่ายรูปคู่กับร้านน้ำหอมร้านหนึ่งที่แบบมีขวดใหญ่ๆปุ๊บๆๆๆเต็มไปหมดเลยนะ เป็นร้านความงามของสาวๆนั่นแหละจ้า ซึ่งหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่น้องลิซ่าของเรานั้นเลือกซื้อกลับบ้านมาก็น่าจะเป็นน้ำหอมตัวนี้ที่จริงๆแล้วเนี่ยแอดเคยบอกไปแล้วว่ามีช็อปในประเทศไทยนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวก่อนเบรกก่อนนะเดี๋ยวบางคนเห็นหน้าปกก็นึกว่า Universal Music ใช่ไหมไม่ใช่นะจ๊ะแอดพิมพ์คำว่า Universal ดูหน้าปกดีๆนะจ๊ะเดี๋ยวจะด่าแอดนะจ๊ะไม่ได้นะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าแบรนด์นี้ทำไมถึงแอดเอามาพูดอีกครั้งเพราะว่ามี account หนึ่งเขาบอกว่าเอาจริงๆนะตอนที่น้องลิซ่าเนี่ยลงรูปเราก็หวีดไม่ได้คิดอะไรนะก็แค่ไปเที่ยวนั่นแหละแต่พอเห็น Officine Universelle Brewery ฝรั่งเศสเนี่ยติดตามน้องคนเดียวใน 20 Account ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะติดตามแค่ทีมงานที่เกี่ยวข้องกับ Official สาขาอื่นของแบรนด์เท่านั้นมันก็แบบเอ๋ มันก็มีความน่าสนใจว่าเอ๊ะแบรนด์เนี่ยเขาจ่อรออะไรบางอย่างหรือเปล่าทำไมเท่าที่แอดเข้าไปดูแล้วเนี่ยจริงแทบไม่ตามใครเลยจ้าไม่ตามใครที่เป็นบุคคลเลยตามแต่แบรนด์นู่นแบรนด์นี่แบรนด์นั่นแบรนด์ตัวเองเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีคนนึงโซเนียอะไรสักอย่างแล้วก็มีแค่น้องลิซ่าของเราเท่านั้นที่เป็นแบบไอดอลเคป๊อปหรือว่าตอนนี้ปัจจุบันก็เป็นศิลปินชาวไทยระดับโลกคนหนึ่งอะนะเพื่อนๆนะที่ชื่อลลิสามโนบาไม่ใช่ลิซ่า blackpink อะเนาะ <laughs> มันก็ทำให้เราเนี่ยอดคิดไม่ได้ว่าเขามาจ่อรออะไรน้องลิซ่าหรือว่าจะ co-op น้องลิซ่าหรือว่าจะ collaboration กันหรือเปล่าในอนาคตแต่ทีนี้ถ้าเราคิดดีๆมันก็เป็นไปได้ยากนะจ๊ะเพราะแบรนด์เขาเนี่ยจุดขายคือน้ำหอมใช่ไหมแต่จริงๆก็มีอื่นๆที่เป็นความสวยความงามนั่นแหละแต่น้ำหอมในน้องลิซ่าก็มีอยู่กับซีลีนแล้วเขาก็ห้ามมีการทับลายกันอยู่แล้วไม่รู้ว่าในระดับโลกเนี่ยดารานักแสดงคนหนึ่งมีน้ำหอมมากกว่า1ตัวได้ไหมมากกว่า1แบรนด์ได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะเพราะว่าการติดตามที่มันมีความชัดเจนหรือโดดแบบเนี้ยมันก็แอบน่าคิดไม่น้อยนะจ๊ะแล้วเพื่อนๆคิดว่ายังไงกันบ้างแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะจ๊ะเพราะแบรนด์จากฝรั่งเศสก็เหมือนบ้านหลังที่2ของน้องอะเนาะอ่ะส่วนอันต่อมานะจ๊ะเป็นแบรนด์ที่บอกว่าอยู่เป็นตำนานของโลกใบนี้มานานแล้วก็เป็นแบรนด์ตำนานของชาวไทยแบรนด์หนึ่งเช่นกันจ้านั่นก็คืออะไรก็คือแบรนด์แม็กกี้จ้าแต่ว่าเป็นแม็กกี้จากประเทศอังกฤษนะมากดติดตามน้องลิซ่าเมื่อน้องลิซ่าของเรานั้นหยิบแม็กกี้ในคลิปทำไข่เจียวล่าสุดใน Billions Club กับ Spotify นั่นเองเนาะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักน่าเอ็นดูมากๆมีการทำแคมเปญนะเพื่อนๆนะในประเทศไทยก็มีออกมาตั้งหัวโพสต์ประมาณว่าอยากจะ collab กับลิซ่าด้วยแหละซอสแม็กกี้ฝาเหลืองเนี่ยได้มาจากการผลิตหมักถั่วเหลืองส่วนซอสแม็กกี้ฝาแดงนะจ๊ะได้มาจากการหมักด้วยข้าวสาลีนั่นก็เรียกว่าเป็นวัตถุดิบจากธรรมชาติและน้องลิซ่าของเราก็เลือกแบรนด์ตัวนี้ซึ่งแอดเนี่ยชอบกินไข่เจียวไข่ดาวไข่นู่นนี่นั่นนะกับแม็กกี้มากๆเรียกว่าคอเดียวกันนะอยู่ด้วยกันได้อะไรอย่างงี้ <laughs> หัวเราะแบบนี้นะเริ่มมีเสียงหัวเราะแล้วเพื่อนๆนะอ่ะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าแม็กกี้ของเรานั้นจะชนะใจน้องลิซ่าไหมด้วยการมากดติดตามกันครั้งนี้ก็หวังว่าจะได้ co-op กันนะเพื่อนๆอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าน้องลิซ่าของเราได้ co-op กับแม็กกี้ก็จะได้ทำกับข้าวทำอาหารให้เราดูอีกสักเมนูหนึ่งนะจ๊ะอ๋อก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าปกติน้องลิซ่าของเราถึงจะเคยให้สัมภาษณ์ว่าไม่ชอบทำกับข้าวก็ตามแต่น้องลิซ่ามีฝีมือแน่นอนจ้าเพราะว่าเป็นลูกของเชฟยังไงลูกไม้ก็หล่นไม่ไกลต้นเนาะ <laughs> อ่ะส่วนอีกแบรนด์หนึ่งซึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเป็นอะไรที่เกินคาดแอดมากๆเพราะตอนแรกๆแอดมองข้ามไปแล้วนะว่าน้องลิซ่าของเราเป็นการซอฟต์พาวเวอร์ไข่เจียวไอศครีมขนมปังแล้วก็ยังพาช้อนสเตนเลสสตีลนะจ๊ะจากซีบราไทยแลนด์ตราหัวม้าลายเนี่ย item ในความทรงจำของใครหลายๆคนช้อนจีนสเตนเลสแบรนด์แรกในไทยนะจ๊ะไปตีตลาดโลกอีกด้วยจ้าต้องบอกว่าแบรนด์เขาเนี่ยคงชื่นอกชื่นใจมากๆยังไม่ได้ co-op ไม่ได้อะไรเลยแค่น้องลิซ่าเลือกถือแวบๆในคลิปวิดีโอล่าสุดเท่านั้นนะจ๊ะทำให้ตอนนี้โอ้โหเขาออกมาทำแคมเปญคนใดที่ถูกเจียวคนเดียวที่ถูกใจช้อนจีนสเตนเลสแบรนด์แรกในไทยประทับคุณค่าประทับตาหัวม้าลายประทับใจด้วยลลิสามโนบาล <laughs> อันนี้แอดเติมเองจ้าอะไรแบบนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนะต้องบอกว่าอย่าให้จับอย่าให้หยิบอะไรจ้าเป็นอันขายหมดเป็นอันซอฟต์พาวเวอร์เป็นอันเป็นกระแสกระตุ้นเศรษฐกิจไปอีกจ้านี่แหละนะเขาเรียกว่าคนมงคลของเราหยิบจับอะไรก็เป็นมงคลไปหมด <laughs> ปรบมือ นี่แหละก็จะมาฝากกันประมาณนี้พร้อมกับภาพ ad ใหญ่ๆแบบที่เขาถ่ายเป็นมุมกว้างของสยามพารากอนให้เพื่อนๆได้ดูแบบจุกๆกันไปนะจ๊ะเอาแบบใหญ่ฟาดหน้าแอนตี้ไปเลยหนึ่งกลุ่มนะเพื่อนๆนะสะใจไปอีกนะอ่ะสำหรับคลิปนี้แอดเขาต้องขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้าหวังว่าจะชื่นใจกันนะ